กลับมาข่าวเช้าช่วงนี้มาดูเรื่องการจัดระเบียบแท็กซี่บริเวณหน้าห้างใหญ่ในกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้จัดระเบียบไปนำร่อง 4 ห้างด้วยกันนะคะ ซึ่งกรมขนส่งทางบกก็ลงพื้นที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า สยามพารากอนค่ะ เพื่อจัดระเบียบรถแท็กซี่วันแรก พบผู้กระทำความผิด 17 ราย แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการนะคะให้บริการประชาชนในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนด้วยค่ะ โดยนายจีรุตวิสารจิตนะคะรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพร้อมกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ลงพื้นที่ตรวจสอบการให้บริการของรถแท็กซี่ บริเวณหน้าห้างสยามพารากอน ตามแผนการจัดระเบียบรถแท็กซี่ย่านราชประสงค์ใน 4 จุดด้วยกัน ก็คือบริเวณหน้าห้างมาบุญครอง สยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ห้างสรรพสินค้าแพลตินัมประตูน้ำนะคะสำหรับมาตรการลงโทษแท็กซี่ที่กระทำผิด หากพบเป็นการกระทำความผิดครั้งแรก ปรับสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาท แล้วก็ส่งตัวเข้าอบรมปลูกจิตสำนึกการให้บริการที่ดี แต่ถ้าหากว่าเป็นการกระทำความผิดซ้ำสองจะปรับแล้วก็พักใช้ใบอนุญาตขับรถ 30 วัน แล้วก็ส่งตัวเข้ารับการอบรม และหากพบว่าเป็นการกระทำความผิดซ้ำครั้งที่ 3 ปรับสูงสุดและพักใช้ใบอนุญาต 6 เดือน และส่งตัวเข้ารับการอบรมเช่นเดียวกัน และโทษสูงสุดนะคะ หากพบว่ากระทำความผิดซ้ำ3ครั้ง ภายในระยะเวลา 1 เดือน ก็จะเพิกถอนใบอนุญาตการขับขี่ทันทีค่ะ สำหรับวันแรกเมื่อวานนี้นะคะ การจัดระเบียบพบคนขับรถแท็กซี่กระทำความผิดจำนวน 17 ราย ส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธผู้โดยสารจำนวน 10 รายค่ะ ไม่ใช้มิเตอร์จำนวน 4 ราย แต่งกายไม่ถูกต้องตามระเบียบจำนวน 2 ราย และไม่ชำระภาษี 1 ราย สำหรับพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการแท็กซี่นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DLT Check-in เพื่อที่จะประเมินคุณภาพการให้บริการ แล้วก็แสดงความคิดเห็นหลังจากที่ใช้บริการแท็กซี่ โดยข้อมูลค่ะจะถูกส่งตรงไปที่ฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก เพื่อติดตามพัฒนาและลงโทษผู้กระทำผิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ